สวัสดีครับพบกับ Root กันอีกครั้งนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาเล่นใน เผ่าสุดท้ายกันนะครับผมซึ่งเป็นเผ่าที่ แนวที่สุดเลยครับ เราจะมาเล่นกันนะครับว่าผมจะสามารถชนะได้ไหมนะครับ Vagabond ครับผม ลุยครับ ก็คอนเซปต์ Vagabond นะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนร่วมส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรกับการครอบครองป่านี้ครับผมสิ่งที่เขาทำคือเขาพยายามหาแต้มให้มากที่สุดนะครับผม โดยการทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับทำภารกิจของเขาไปนะครับสร้างประชานิยมอะไรเงี้ยครับให้คนรู้จักเขามากขึ้นนะครับผมผ่านทำทำ quest ช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยให้เขามีคนชื่นชอบนะครับผมซึ่งเราจะเลือกได้สามตัวละครนี้ครับ Ranger นะครับผมถ้าใช้ตัวของคบเพลิงเนี่ยเขาจะสามารถ repair ของสามอย่างได้และจบวันเลยนะครับผม ถ้า Thief จะสามารถขโมยการ์ดจากเพื่อนได้ที่อยู่ใน clearing นั้นนะครับผมส่วน Tinker จะเอาการ์ดจากกองทิ้งได้ที่ matching นะครับผมซึ่งอาวุธเริ่มต้นจะไม่เหมือนกันด้วยสังเกตนะครับผมตัวนี้จะสายบู๊ครับ ตัวนี้ก็จะสายที่แบบอ่ารีของได้เยอะอันนี้ก็จะมีกระเป๋าเก็บของได้เยอะครับผมและมีค้อน craft ของได้นะครับผมจะเลือก Tinker นะครับผม สาย craft ของแล้วก็จุดเกิดครับผม อ่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรที่ craft ของได้ดีๆอันนี้มีหมาป่าสองอันนั้นผมก็จะไปที่ที่ผมจะหาของสมบัติได้ก่อนคือที่นี่ครับ ครับรอบนี้เราจะลองเล่นแบบซูมดูนะฮะเพื่อความสมจริงนะครับผม โอ้นี่ก็สร้างกันใหญ่สร้างกันใหญ่ ตามผมแล้วนะครับ โอเคผมจะเลือกเข้าออกจากป่านะครับผม อ่าป่าที่ผมจะไปก็คือนี่ครับมีสมบัติซ้ายหรือขวามานี่ก่อนก็ได้ครับ ฟืบมาครับ หาของก่อนเลยครับกึกกึก ถุงครับผม อ่าก็ได้ถุงมาใช้ครับ ต่อไปทำอะไรดีนะครับของไม่ค่อยมีอะไรเนาะส่งของให้แมวดีกว่ารอบนี้เราจะลองเป็นพันธมิตรกับแมวดูนะครับ ไม่ดีเลยแต่ก็อืมไม่ให้ดีกว่า quest ล่ะ quest ขอเป็นไฟกับดาบนะครับผมตอนนี้ผมไม่มีไม่มีของตรงเลยนะครับ ก็ไม่เอาดีกว่า ให้แมวเหรอให้แมวก็ได้ไม่เป็นไรฮะสร้างพันธมิตรก่อนนะครับเบื้องต้นแต่ผมอยากให้ของพี่กระต่ายอ่ะ ผมต้องเดินไป นี่ดีกว่า แล้วก็ ให้การ์ดหมาป่าครับ อ่าเลือกถุงหนึ่งอันก่อนก็ได้ฮะถุงไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่แล้วครับ โอเคครับผมได้หนึ่งแต้มครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวหาของให้เจอก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องพยายามฟาร์มหาของก่อน เพราะว่าตัว Vagabond เนี่ยมันจะต้องหาของเป็น base หลัก อ๋อส่งนกไปสี่ตัวบุกครับ ส่งไปครับ อืม พอซูมแล้วก็ดูน่ารักดีนะ จริงแล้วครับ โอ้มีของด้วย เราต้องไปเอาของครับการน้ำชา ไกลอยู่เหมือนกันแฮะ ต้องเดินทางไปหาเพื่อเอาการน้ำชาครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะไปได้ไหมนะครับ อันนี้ก็มีหน้าไม้นะ เอออยากได้ทุกอันเลย เดี๋ยวไปเอาเพื่อนทุกคนอ่ะ เอาของให้หมดก่อน ขอ woodland กระจายตัวมาก็ได้ครับ โอเค ขอมองก่อนนะ woodland อยู่ห่างจากเราไกลไหมเนาะนี่ใกล้ไม่ไกลมาก เราจะขุดที่นี่ก่อนใช่ไหมอ่า เหมืองเรามีอยู่กี่ที่นะ ขอดูซูมออก สามที่นะครับ งั้นผมอยู่ที่เดิมก่อนแล้วกัน ยังไม่ไปไหนครับ หาของก่อนครับ อยากได้การน้ำชาจากแมว งั้นส่งของให้แมวอีกแล้วครับ เอาไปเลยเพื่อน การน้ำชาทำ quest ที่นี่ได้ด้วย เอาเลยครับ ขอจั่วสองใบครับผม อ่า quest สำเร็จครับ quest ใหม่คือค้อนกับไฟนะครับผม อ่า ซึ่งทำได้แน่นอน ครับของได้ด้วยนี่นะ เอาค้อนมาอีกอันนะครับ นี่ก้องก้องครับผม โอเค ได้ค้อนมาแล้วครับ แล้วเราจะไปไหนดีครับ ส่งไกด์ให้อีกเหรอ อืม ไว้ก่อนดีกว่า เราเอ็กซอร์แล้ว ไม่ได้ครับ เหนื่อย เก็บไว้ก่อนครับ ตาหน้ารีของได้แค่สามชิ้นด้วยนะ เพราะว่าการน้ำชาผมใช้ไปแล้วด้วยนะครับ ตอนตอนหน้าผมจะทำอันนี้ repair chest นะครับผม อ้าว ตีผมอีก ซะงั้น โอ้โห ทำลายกันได้ลงคอ อืม เจ็บเลยครับ เราอยู่เฉยๆสงบสงบของเรานะครับ โดนทำร้ายนะครับ แล้วคุณมาตีผม คุณไม่ไปตีแมวด้วยนะ คุณเป็นนกที่ใจร้ายมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมคงยกโทษให้คุณไม่ได้แล้ว ภาพเป็นแอนิเมชันแบบอ่าเขาเรียกว่า cel shade เนาะ สาม ดี cel shade นะครับก็ค่อนข้างภาพคม อยู่แล้วก็อันนี้เป็น cel shade อันนี้เป็นเหมือนกับ สาม ดี ธรรมดา นะครับก็เป็นภาพที่ใช้ทรัพยากรไม่เยอะแต่ก็ได้ความสวยงามนะครับก็เพียงพอแล้วสำหรับเกมแบบประมาณนี้นะครับ อืมฮึอันนี้คืออะไร เลือกการ์ด discard พายออกเป็น skill เขาโอเค ส่งการ์ดให้เพื่อนก่อน นะครับใช้ ต้องใช้ดาบใช้คบเพลิงก่อนก็ได้อ้าคบเพลิงต้องไปหาของ ในการน้ำชาอันหนึ่ง แล้วก็ การคบเพลิงอยู่ในที่หนึ่งโหไกลเลยไปไม่ได้ตอนนี้ ลืมไปครับ อันนี้ไฟกับการน้ำชาเหรอ ไฟกับน้ำชาที่ไหนที่เมืองกระต่าย เมืองกระต่ายอยู่ไหน นี่ไงเมืองกระต่าย เดินเลยตึ๊บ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  ไม่ใช่ทำ quest สิ อ้าวเหลืออันเดียวทำไม่ได้ งั้นเราส่งพันธมิตรให้เขาก่อนก็ได้ ถึงคุณจะทำร้ายผมผมก็ยังเป็นเพื่อนของคุณเสมอนะครับ นี่แหละวากาบอลแล้วครับคนดีศรีอยุธยา โอเคก็ดีแล้วครับเขาไม่มาตีผมเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าพอใจครับ ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาถึงคิดจะตีผมตอนนั้น สร้างความลำบากให้ผมมาก เดี๋ยวผมมีหน้าไม้เมื่อไหร่ครับผมจะสบายแล้วจะไล่ยิงทุกคนนะ รีโวครับผมโอ้ถ้าเราอยู่ในช่องรีโวเราจะเจ็บสามอาวุธนะครับดังนั้นเราจะไม่เสี่ยงครับผมที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาจะพยายามปฏิวัติกันนะครับ อืม ถ้าไหลสไลด์ไปตรงนี้ อ่ะ โอเค สไลด์มานี่ก่อนก็ได้ ได้ดาบอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก้องก้อง มูฟครับ เออ ได้ค้อนอีกอันเหรอ โอ้ค้อนเยอะมาก ต้องตีนกแล้วล่ะ ทิ้งของหนึ่งชิ้นครับ นี่ฮะ ทิ้งไปเลยครับ ไม่ใช้แล้วครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาหาใหม่ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ เพราะว่าไอเทมนั้นไม่ไม่ได้จำเป็นกับผมเท่าไหร่ตอนนี้ โอเคละ ผมพร้อมที่จะปั่นแต้มแล้ว ของครบมือครับ มีอาวุธ มีรองเท้า มีของทุกอย่างครับผม อ่า ตอนนี้ Tinker ผมใส่รองเท้าสองข้าง ดาบสองมือ คบเพลิง ค้อนสองอัน แล้วก็ถุงสองอัน ถามการน้ำชัยสองอันนะครับ เหลือที่หาไม่ได้อย่างเดียวคือเหรียญครับผม ไม่รู้ไปอยู่ที่ใครนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปที่นี่ดูครับว่ามีเหรียญไหมนะครับผม นี่รูนที่สุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ทำภารกิจรัวๆกันก่อน จะทำรัวไม่ได้นะ มันมีอันนี้ติดเนาะ ตอนนี้สถานการณ์ก็ จะเป็นแมวที่นำอยู่นะครับ ผมจะไปตีบ้างละ ผมต้องตีแมวบ้างละ เพราะว่าแมวมันเหิมเกริม น่าดีสิอยู่ตรงนี้ผมก็ขอแลกสบายๆหนึ่งอันเลยดีครับ ผมจะเอาหน้าไม้ไปยิงครับ ไอ้ได้เหรียญด้วยโอ้โห คนดีศรีอยุธยา โอ้โหได้ถุงอีก ส่งการ์ดให้รัวๆสองใบ ดีครับดี อยู่เนี่ยแหละไม่ไปไหนนะครับ ไม่เล่นสิอันนี้อันนี้เล่นได้ด้วยเหรอ ผมจะ dominant ก็คืออ๋อถ้าผมใช้เอ่อ อันนี้เขาเรียก coalition ครับผมก็คือผมอะ จะต้องพยายามเชียร์คนที่แต้มต่ำสุดถ้าเขาชนะเราชนะด้วยคือต้องเชียร์คนนี้ให้ชนะให้ได้ซึ่ง เฮ้ย impossible ครับผม ส่งอะไรให้ดีเนาะ ส่งการน้ำชาก็ได้ เอาถุงมาก่อน ส่งอีกครับ อันนี้ถุงเยอะแล้ว เอาเหรียญมาเอาหน้าไม้ดีกว่า เอาใช้ค้อนอีกใช่ไหมค้อนมีอันเดียวพอแล้ว อ้าวใช้ไม่ได้แล้ว ว่าหมดแล้วไม่พอครับ ไม่เป็นไรฮะเราไป ทำ quest ก่อน นี่ครับ เอาสองแต้มก่อน ใช่ผมจะเอาเอาสองการ์ดก่อน อ่าเพราะอะไรครับผมจะส่งการ์ดให้เพื่อนอีกครับ เครื่องหมายตกใจแล้วอะของเต็มอืมแต่ก็ต้องเอาเนอะเอาเหรียญไว้ใช้ใช่ไหม นั่นนะ อันเนี้ยได้ดี ถ้าเล่นแต่สายหมาป่าอะไรก็ดีนะเนี่ย ดาบกับไฟ รองเท้าอีกหนึ่ง ส่งให้ก่อน เอ่อ ต้องทิ้งอะไรดีคอแล้วกัน เอาเหรียญมาครับจะได้จั่วเยอะๆครับ ล้นทะลักเลยเยอะแยะมากมายครับผมโอเคหมดประโยชน์แล้วไป ปึ๊บ ยิงครับ ตบครับผม defense rate อยู่แล้วครับ อ่าตอนนี้รายการป้องกันนะครับผม Vagabond ตบฟรีครับ นี่แถม extra hit ด้วยครับผมเพราะว่า defense rate ครับผม Vagabond โหดสายโหดครับ นี่ครับ หกแต้มครับผม ไปไหนดีนี่ มานี่เลยครับ อ้าว ไม่ได้แล้วเหรอ มูมาไม่ได้เหรอ อ๋อ เป็นศัตรูกันนี่หว่า เราเดินไปง่ายๆไม่ได้แล้ว มาผ่านก่อนก็ได้มา ทิ้งชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งชิ้นที่ไม่จำเป็นกับผมตอนนี้ก็คือ ถุงใช่ไหม ถุงโอ้ถุงไม่ได้ เดี๋ยวถุงก็ได้อีกอ่ะ ก็ทำลายถุงไปก่อนก็ได้ ไม่ต่างกันอ่ะ เพราะว่าสุดท้ายถุงมันไม่ได้ refresh เนี่ย ผมทำ quest ที่ไหนอีกนะตอนนี้ อ่า ตอนนี้ผมต้องปั่นแต้มแล้วไปที่หมาป่าครับ สี่ชิ้นนี้ได้อีกสี่แต้ม ห้าแต้ม หมาป่าคือข้างล่างครับ อ่ะเขารีโวพอดีเลย สบายตัว อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่รีโวฮะ จริงอันนี้มันต้อง refresh ได้ห้าป่ะ เพราะมีอันนี้กลับมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ ในรูปอันผิด อ๋ออันนี้มัน error ครับ ฟื้นของได้แค่สามชิ้นเอง เอาของที่ทำ quest ได้แล้วกัน กระต่ายแล้วกัน ไฟกระดาบ ไฟดาบ หน้าไม้ครับ สลิปตัวเองลงไปที่นี่ เฮ้ย ได้รองเท้ามาครับ ก็ถือว่าได้แต้มฟรีๆอะเนาะใช่ไหม เพราะ defense rate อยู่แล้วครับ ได้อีกสี่แต้มครับ ทำให้ผมโกรธไงแมว ยี่สิบสี่แต้มแล้วครับ กองกองกอง โอเค ยี่สิบห้า ตบแมวอยู่แล้ว มา พลังโจมตีสองครับ ขอให้ได้สองก็พอ โอ้โห ศูนย์สามด้วย ยังไม่ชนะครับ อัตราหน้าผมชนะแน่นอนครับ อันนี้ค้างไปเลยนะเนี่ย โอเคจบครับตาหน้าทำ quest ก็ได้ แต่ไม่ทำอ่ะ ตีเนี่ยแหละชนะเร็วสุดแล้วครับ โดยเฉพาะแมวเนี่ยมันของมันเยอะถล่มง่ายดี ถ้าจะเจ็บเจ็บก็หักหลังตีรูทเลย แมวก็ยังสร้างของได้อยู่นะเนี่ย ไอ้กระต่ายไอ้หนูไอ้แมวเนี่ยใช่ใช่ โอ้ immobilize เยอะมากอืม ฟูฟูมาก อืมจบแล้ว สบายครับผม ทำภารกิจดีกว่า ไฟกระดาษครับที่กระต่ายครับผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เห็นที่หนูเหรอไม่มีอ่ะ เหรียญมีให้ใช้อยู่เหรียญกับอันนี้เรา แต่ของเรามัน refresh ไม่ทันไงมันจะต้อง อ่ะอีกตาหนึ่งน่าก็น่าจะทันอยู่นะอีกตาหนึ่งตาหนึ่ง อือหือ ถ้าไม่สลิปก็ตีที่นี่ก็ชนะแล้วเนี่ยไม่สลิปอ่ะ อ่ะไม่มีดาบหรือเอาดาบมา ฮาเลยครับ จริงๆใช้ดาบก็ชนะแล้วเนี่ยลืม ว่าพลาดจริงๆตะกี้ต้องพักนะเพื่อ refresh ทุกอันพลาดไปพลาดไป กลายเป็นไม่ชนะเลยฮะพลาดไป จริงๆถ้าผมอะใช้การ์ดไอตัว dominant นะครับ แล้วเปิดทางให้นกจัดการชนะก็ชนะได้จริงๆแล้ว เอ้าฆ่าตัวตายซะงั้น เออในกรณีอย่างเงี้ยจะแพ้แบบฮาๆคือไปตีเขาแล้วเขาทำลายป้อมเราได้ครับทำให้เขาได้แต้มเขาชนะเงี้ย จะกลายเป็นว่า ฮาเลย อืม รีโวสองที่ติดนะครับโคตรเท่ เกือบชนะเหมือนกันเนี่ย หมาป่าเพื่อนเราเนี่ย จิ้วๆ จะบอกว่าไอ้ตัว quest เนี่ยครับมันจะได้แต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะเนี่ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผมแต่ว่า อยากจะชนะด้วยการ ทำลายรังเขาครับ อันนี้คือเป็นวากาบอลสาย ทำทำลายชาวบ้านนะเนี่ย ทำลายทุกอย่างเนี่ยเกือบสิบห้าแต้มแล้วมั้งเนี่ย ทีละสองแต้มสองแต้มเนี่ยครับผม เรียบร้อยครับผม ก็จบไปแล้วครับกับการ เล่นเผ่าวากาบอลนะครับผมก็เป็นเผ่าที่สนุกอีกเผ่าหนึ่งนะครับจริงๆแล้วผมน่าจะชนะตาที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าดันยื้อเกมนิดนึงกดผิดนะครับผมก็ทำให้เขาขึ้นมาอีกหกแต้มเลย นะครับผมก็เป็นเผ่าที่สนุกอีกเผ่าหนึ่งนะครับผมฟาร์มของฟาร์มของแล้วก็ปั่นแต้มไปเรื่อยๆทำ quest ไปแต่ถ้าเกิดไม่ทำ quest หักหลังเพื่อนหน่อยก็ตีไม่ยั้งเลยครับชนะสบายๆครับผม ก็ นี่แหละครับ Root ครับผม A Game of Woodland Might and Right นะครับผมก็ครบสี่เผ่าแล้วครับผมถ้าตัวเกมมีอัปเดตเผ่าใหม่ๆขึ้นมานะครับผมก็จะมาเล่นกันให้ชมกันแน่นอนนะครับผม สำหรับตัวบอร์ดเกมเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดแปดเผ่าแล้วแต่ตัวเกมที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยยังเป็นแค่สี่เผ่าอยู่นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสเจอกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ